คนมาขโมยสตรอเบอ
By screwdriver or pull it out?
รี่ในบ้าน
No, it just unscrews.
เราหนมในบ้านหนึ่ง
Or on here?
This little thing right here just unscrews. It's just a
สดสด
เพราะว่าที่บ้านเขาอะ
battery.
ปลูกเอาไว้แล้วไม่ได้กิน กระต่ายขโมยกินหมด
You told me it has some battery.
อันนี้ได้
เลยต้องมาขโมยบ้านนี้
Okay for you.
โฟโจมองแล้ว
Well done. Well, one well done, right?
โฟโจมองแล้ว
One well done.
Uh, medium well,
อันเนี้ยแม่
Medium well.
ฮะ
แม่
Medium well.
โหบอกมันมีหนอนด้วย อันเนี้ยคือของแท้รีคือเรียว
เออ
จานแดดมา
กินได้เลย
ได้ไง
ไปล้างน้ำก่อน ล้างน้ำก่อนตัดหัวออก
ออร์แกนิกของแท้เรียว
อืม สตรอเบอรี่ มันลามดีจังเลยนะ
And it's that thick at
สีแดง
เด็ดไป ได้อันเดโนแล้ว
least ten minutes per side.
ก็เอาไปไปล้างน้ำแล้วก็กิน
Ten minutes at least, probably more.
ลูกอยากกินไหมเหรอเค้กอ่ะ
เหล้าขาว
เอาขาว
ไหน ไหนลองลองบอกหน้าร้อนจิบเอนี่สิ จิบเบียร์สิ
หน้าร้อนหน้าร้อนมีต้องจิบไวน์หรือว่า
ไม่หน้าร้อนจิบเบียร์
ทำไมอ่ะ
ถามก็ summer หน้าร้อน
จิบเบียร์หรือจูบเมีย
แล้วไวน์อ่ะ
ไวน์ก็ต้องจิบหน้าหนาว ตอนหิมะตก
มันทำไมมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่เหมือน เพราะว่าหน้าหนาวมันต้องให้ให้ไวน์น่ะจิบไวน์เพื่อให้ความร้อน
ฟินฟินคนละฟิน อืมอ๋อ
แก่ร่างกาย แต่ summer อากาศมันร้อนต้องจิบเบียร์
อ๋อ นี่ นี่
แล้วแล้ววิสกี้อ่ะ
วิสกี้ก็ได้ทุกโอกาส all season
โอ้โอ้ all season
นี่อันนี้เรียนมาโดยตรงเลยไหม
เรียนมาโดยตรง
อืมเราไม่ได้เรียนมาสายผ่าน
all season
เอาฮะถามต้องถามพี่สันติพี่สันติ
ครับ
หน้าหนาว พี่สันติกินอะไร
ปากแกอย่างเดียว
อ๋อสาเก
สาเก
สาเกร้อน
แล้วหน้าร้อนอ่ะ
หน้าร้อนกินสาเกเย็น ลงตัว
ร้านเนี้ยของปลอม เส้นเบนเด่นเส้นนั้นน่ะของแท้แต่มันยังไม่ขาย เอ็นหอยย่างเลยนะครับ เด็ก
ใช่ไม่ใจ
เจอขโมยอีกแล้วครับ
ใช่ไหมครับนี่ไงลูก
จับได้คาหนังคาเขาเลยครับ ขโมยสตรอเบอรี่ เข้ามาขโมยถึงในบ้านเลยอะ่ะ
ไล่ไล่ไปอย่างเงี้ยโอ้โหยากตั้งนานพอแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยว
ติดผนัง
ก็ประตูบ้านเปิดไว้ โอ้ก็เข้ามาดิ
บอปิดควรจะท้ายรูปก่อนระวังเหยียบลูกระวังเหยียบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเสีย
เนี่ยเนี่ยย่างย่างได้นะมีเดียม
ตรงบันไดเนี่ยรู้สึกจะมีสองลูก
เรียบร้อย
เนี่ยมีอีกกันอะ
พยายามถ่ายเนื้อไม่ต้องถ่ายหน้าพี่
แม่มองเห็นอยู่เนี่ย เห็นแดงๆ แต่ไม่รู้ว่าแดงทั้งหมดหรือยังนะ
สตรอเบอรี่ที่เมาท์เวอร์นอนมีเยอะที่เก็บอะ
ไม่ตรงนี้ฟรี
ตรงนี้ฟรี ตรงนี้บรรยากาศ
แล้วที่ไอ้ที่เก็บเชอร์รี่แล้วแม่อยู่ที่ไหน
เชอรี่เหรอ ไม่รู้ ตรงบันไดนะโอ้มันจะมีหมกอยู่ เนี่ย ถ้ามองทางนี้เห็นเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันแดงหมดหรือยัง ไม่ใช่ลูกนั้น ลงมาทางนี้ทางแม่นี่
ลูกนั้นน่ะเขาเด็ดไปแล้วเอายัง
ลงมาทางนี้ เออเนี่ยทางแถวมือเนี่ยแหวกเข้าไปแหวกเข้าไปแหวกเข้าไป
อ๋อ
ยังไม่แดงเหรอ
ยังค่ะตูดยังขาวๆอยู่อุ้ยมีนอน
โอ้โห ลูกใหญ่อะ
เป็นลูกใหญ่มั้งสองลูก
แล้วทำไมเค้กที่บ้านกวางขโมยกินหมดเลยเหรอ
เค้กได้ลูกใหญ่
พี่พี่แบมปลูกไว้ไงกวางกิน กระต่ายกิน
เจ๊เก็บหอยมาเมื่อเช้าเจ๊ล้างหอยยังคะ
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
ล้างแล้วค่ะ หอยล้างเรียบร้อยล้างดี
ล้างเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ๋อเหมือนกับตอนนั้นเจ๊ไปเก็บเห็ด เจ๊ดูดิเนี่ย
เออเนาะอุ้ยลูกใหญ่เลยหนูนั่นไปดูสิเดียว
เนี่ยกำลังงามเลยเหรอ บอกว่า
ว้าว
สุกแล้ว
เหลืองน่ารับประทานมากเลย อันเนี้ย medium rare ของแท้อืมจากเชฟสันติ ฟอร์มรักไทย
ที่มันมีมันมันๆน่ะ
น้าชอบเอามันมันๆเหรอคะ
นะชอบเอามัน มันค่ะ
น้าเอามันไหม
น้ำมันค่ะดูสิ
น้าเอามัน
น้าเอามัน
ถามจริง
น้าเอามัน
น้าลืมไปแล้วมั้ง
ที่ที่พี่ซื้อห้องนั้นเท่าไหร่อะเราหันหน้าอยู่ในครัวหันหน้าเข้าโต๊ะรับแขก
เธอระวังแขนเสื้อ
ตรงนั้นใช่ไหมที่มันเปิดอะ
ทำ
พอลูก
ระวังเสือค่ะ
ทำแค่ตรงนั้นแล้วก็ไปถึงตรงทางหน้าห้องเมื่อเช้านี้ไปขัดขัดยังไงขัดไม่ออกดำ
เลอะเทอะลูก
ฝรั่งรู้สึกจะมีอายุด้วยนะแต่เขาเขาย้ายไปซื้อ
อืม
โอ้โหไอ
อุ้ย
มีหอย
นั่นหอยเจ๊เหรอน่ะ
หน้าหอยเจ้
อือหือ
หอยกำลังดี ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
เจ๊หอยใหญ่เนอะ
ไม่ใหญ่ไม่เล็ก
กำลังกลับนะหอยกำลังดีอะ
หอยหอยเจ๊ใหญ่
ไม่ย้ายกำลังดี
อ่าน้อยๆอ้าเยอะไม่ได้
ของงาม
ถ้าหอยอ้าเยอะนี่เป็นยังไงเหี่ยว
เยี่ยม
ฮะ โดนลม
ดู
อะไรแวะ พูดอะไรกันแวะ
หอยทำไมเป็นคน
หอยอะไรเป็นคน
หอยอัดหอยเขาเรียกอะไรล่ะ
หอยอะไรที่พี่สันติติดใจ
เขาด่าอยู่ทุกวันอะ
อ้าว ติดใจแล้วทำไมด่าวะ
เมียเก่าเขาอะ
หรือว่าหอยเหม็น
เรียนรู้สึกเราจะรู้จักเมียเก่าเขานะ
แล้วพิษหอยไอ้
หอยอะไรล่ะ
ที่ที่
นะคะหอย
ที่ที่ไปขุดกันที่โอ๊คฮาร์เบอร์อะที่โอ๊คฮาร์เบอร์
โอคาเบอร์
โอ๊คฮาร์เบอร์
มันเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไง
หอยงวงช้า
มันเปิดเดือนหน้า
หอยงวงช้าง
เดี๋ยวเราไปกันเนาะ
เออ
อร่อยมากเลย
หอยงวงช้างเหรอ
หวานหวาน
หอยงวงช้างกับหอย razor clam มันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนแม่
ไม่รู้ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนเหรอ
ที่ไปดึงเอาน่ะนะ
งวงช้างเขาให้ทีละกี่ตัวไม่รู้
ใช่
โอ้
ที่มันมีรูๆใช่ไหมรูๆปุดๆมันอยู่เสร็จปุ๊บเรา
อ่าอ่า
จะเก็บอยู่ตรง
เอาเสียมจกลงไปจกตามรูลงไปตามรูลงไป
จะหยิบอยู่ตรงนู้น หนูยกมา
ไม่ใช่ razor clam เหรอ
ไม่ใช่
เออ ไม่รู้ เหมือนกัน
razor clam ใช้ไอ้ไอ้นั่นจกไอ้ razor clam อยู่ที่ชายหาด
โอ้ไม่ค่อยรู้จักหอยเนี่ย ตลอดเลย ไปกินข้าวร้านอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวฉันถ่ายรูปก่อน
มันต้องดึงค่ะปะปิติ่งนี้
เอี้ยงป๋ามาเหรอ
เออทำไมป่าโทนี่ไม่มาล่ะ กุ้งกระโดดกุ้งอันนี้กุ้งเต้น
มัน มัน มันตายแล้วนะลูก
กุ้งเต้นของแท้
เอี้ยง เอี้ยงได้ชวนป๋าไหม
หมดแล้วค่ะ
ก็ไม่เตรียม
มี scallop ด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่มองให้หน่อยดิ
ว้าว
มันมัน
ซ่อนอยู่ห้ามรู้
จานหมดแล้วเหรอ
ถ่ายให้
มันไม่ได้สุก
ประธานย่างๆไม่เสร็จ
ลองจิ้มไหมลูก
ทำไปก่อนกันนะ
เออเอี้ยงก็บอกว่า เมื่อไหร่อยากยูทูบเบอร์
มี
นะไปบอกเขาดีๆ
เออ
นี่อุ้ย
สิทำไมทำแบบนี้เนี่ย
อุ้ยน้ำแตกเลย
นิสัยไม่ดีเลยโอเนี่ย
น้ำแตกไก่หอย
พี่พี่ชู
เจ เล่นอะไรอ่ะ น้ำหวยแตกเหรอ
นะพีซ
นะพีทนี่ทุกช็อตเลย
โอ๊ย
เออ
น้ำแตกเลยลูกเอ้ย
น้ำแข็งมันแข็งก้อนกันติดกัน ต้องเอาทุบอย่างเดียวแต่ว่าจะดึงออกยังไงอะ
แซ่บเบอร์
หวานเลยนะ เนี่ย
เจ๊เอาเลย ลงหนัง
เอ่อใช่ครับตรงปากเซ่
จองตั๋วนี่กี่บาทอ่ะ
ไปดูหนังที่โรงหนัง
ไปดูหนังที่โรงหนัง
ไม่มีหนังกลางแปลงเหรอ ฮะหนังกลางแปลงไม่มีเหรอ
ดูที่โรงหนัง เรื่องอะไรเข้าคะตอนนี้
เรื่องอะไรลูกไปดูเรื่องอะไร
เบนทำไมไปไหนต้องเอาผ้าห่มติดไปด้วยเหรอ
เรื่องอะไรนะ
ไม่รู้จัก
แล้วดูดปลายปลายผ้าห่มปะ
เรื่องอะไรนะแบม
ติด
ฮะ
ติด
ติด
ต้องพูดแล้ว
อื้อหือ
สติดการ์ตูน
โอ้ยอย่าพูด พูดแล้วงง
พูดพูดไปเป็นก็อย่าพูดเลย
สติด
ไปดูกับเขาอะไปดูกับเขา
เออไปเถอะ
ไปดูกับเขา
อ่ะแล้วแม่เอาดิแม่เอาดิ
เออเออหวัดดีลูกหวัดดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อภิษสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูให้สนุกสนุก
Thank you นะลูก
อืม
สวัสดีครับ
ที่ทำนั่นให้นะ
ครับผมยินดีครับ
ทุเรียนจะเอาไปเลยหรือรอเอาวันอังคาร
เอาเอาเลยเอาเลย
อยากกินอ่ะ ขอกินก่อนได้ไหมครึ่ง
ไปเลยสองกับสองกล่อง
เอาเลย
เป็นเลอในโรงหนังเนี่ยนะ
สองกล่อง
โอเคลูก
หรือให้หนูเอากลับ
เอาไปก็ได้ เอาไปเอาไปกิน
ไม่ตัวเองจะกินหรือเปล่าเดี๋ยวหนู ไม่ไม่แย่งน้องอยากกิน
เอาไปเลย
เป็นเลอในโรงหนังทุเรียน